งง ก็นั่นดิ
ไปทางไหนอะ
เออ เธอ ก็ใช่ไงแล้วเธอดูมันทำดิ
ไปทางไหนอะ
ว่ามันต้องไปที่อื่น
ตลกว่ะฉันโทรไปมันก็กดโทรศัพท์ทิ้งนะไม่คุยนะตลกว่ะ มันอะไรของมันไม่ใช่เด็กๆมาเล่น
ไม่ใช่อย่างนี้หรอกมั้งโฟสมันมีทางอื่นไปต่ออ่ะ
ไหนอะ
แต่อ่ะทีนี้
นี่ไง
ก็นี่แหละนี่แหละเดี๋ยว
อู้
อุ้ย
เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนสำรวจให้หมดเผื่อมันจะมีของกลาง
อีฟไม่อยู่เดี๋ยวจะบอกมัน
เฮ้ยหนุ่ม
ทาง
ไอ้แหม่มก็เลยบอกว่าคืออีฟมันก็บอกฉันแล้วอะไรเงี้ย
ผมขอขึ้นไปก่อนนะ
ก็บอกเออ
อุ้ย
อีฟอธิบายรายละเอียดแล้วกันเพราะว่าน้าแหม่มเขาบอกกับอีฟมาอะไรเงี้ย
ทางที่หักแล้ว เดี๋ยวนะ
คืออย่างนี้มันบอกว่า
มี skeleton ยิงอ่ะ
ให้เขียนมาเลยตามความเข้าใจของเราว่าจะเอาจะยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็
อุ้ย ลาวา
ไอ แล้วก็เพราะว่าธนาคารเขาจะให้ยื่นเรื่องเขาจะอะไรนะให้เครดิตเดือนนี้ให้มันทำเดือนนี้ถ้าเดือนหน้าเขาจะ
วิ่ง วิ่งขึ้นวิ่งขึ้น
ไอคนสร้าง map มันก็ขยันมากเลยนะอุ้ย
ไม่ให้เครดิตแล้วมันก็เลยรีบ เออมันก็เลยรีบแล้วมันไม่มีเวลาไป
ก็คนพวกคุณดูดิมันมีคนสร้างกี่คนตอนที่เราไปดูแรกอะเห็นไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะ ลงลาวาไป
อุ้ยระวังตกลาวาล่ะ
มันบอกว่ามันอะไรนะไอ้แหม่มก็บอกว่าอะไรไม่มีเวลาไปเลยให้เราเขียนของเราไปเลยแบบนั้นอ่ะให้เราเขียนของเราไปเลย
เฮ้ยเอ้ย ไป ขึ้นไปขึ้นไป
ตามความเข้าใจของเราอะไรเงี้ย เออแหม่มเออแหม่ม แหม่ม
โอ๊ย
พูดกับอีฟ
เหมือนเราไป Nether ขึ้นเรื่อยๆอะ
บอกมา
เออ
โบทว่าไหม
เหมือนมากอะ แต่เราแต่
ดูดิมันเริ่มเป็น Nether แล้วอะ
ไปเลยหนุ่มลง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 เร็ว
เออ
เฮ้ย
อย่าลงแบบ step ล็อกเลยผมว่าเฮ้ยนั่นมัน
ทาง ทาง
Nether ไม่ใช่เหรอน่ะ
เออ
ทางที่ดีต้องไปทางตรงหนุ่ม
อืม
พี่เอกเคยบอกไว้
เอาไงดีเอา
แต่ทางตรงบางที่ก็ไม่ดีนะครับอาจลงไปทีเดียวตาย
หาตัวอย่างในเว็บไหม เดี๋ยวโทรไปบอกอีฟว่า
ทางที่ดีที่สุดคือทางตรง
ก็มันไม่ทำให้มันบอกให้ ไม่เขาไม่ทำเขาบอกให้เรา
นี่มันอะไรอ่ะ
อุ้ย นั่น
เฟส5 2เอ้ย
เขาบอกให้
อ้าว
ทำไมอยู่คนละที่กันนะหนุ่ม
ทำเองเลย
เอามานี่หว่า
นี่มัน Nether
เอางี้เปล่าเดี๋ยว
เฮ้ยมันไม่ได้มา Nether นี่
ฉันให้อีฟอะหาที่มันเป็นแบบฟอร์มการเขียนเลย
แต่ มันพยายามสร้าง map ให้เป็น Nether ไว้หนุ่ม
Welcome New Home
ที่ไม่ใช่กระดาษเปล่าๆ
แล้วทำไมมันรู้ชื่อเราวะ
ส่งตัวอย่างไปให้
เออมันรู้ชื่อเราได้ไงอ่ะ
ว่าเขียนแบบนี้แบบนี้แล้วก็เขียนส่ง
มันบอกยินดีต้อนรับ Assassinsgamer กับชื่อหนุ่ม
แต่แบบนี้เขาสร้างมาดีจริงอะ
เออแบบอะไรพร้อมเลยอ่ะ
เออเออ
นี่เราก็ประเมิน map ไปด้วยนะไม่ใช่ว่าเล่นไม่ใช่ว่าเล่นอย่างเดียวนะเราประเมิน
เออ
map ไปด้วย
เออ
เฮ้ยผลักมันลงไปผลักมันลงไป
เออ
มันตายยากมันตายยากลงไป
เฮ้ยแต่มันได้ของด้วยอ่ะอ้าว
ไม่ก็
ไปแล้ว
มันตายยากไง
เฮ้ยมี
อะไรอ่ะ
เออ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 
shop มีนี่ให้ด้วยนะ
เออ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 ก็เดี๋ยวฉันก็จะได้เขียนเหมือนที่อันนั้นแหละเดี๋ยวให้เออให้อีฟไป
แต่มันมืดอ่ะ ผมอยากไปอุ้ย
search หาแล้วก็ มันไอ
อุ้ย
ประมาณว่าเออให้ทำมาก่อนแล้วถ้ามันไม่ถูกหรือผิดพลาดอะไรแล้วเดี๋ยวแบบว่ามันจะให้ธนาคารเดือนนี้ไปก่อนอะไรประมาณนี้ก็ทำไป ลองมันก็
ไปไหนต่อวะหนุ่ม
คุยกันเลย
อุ้ย
แลกอาหารแป๊บ
ยังจะสนอาหารอีกนะ
งั้นเดี๋ยว
มียาทนไฟด้วยมีนม
เฮ้ยหนุ่ม
โอเคผมไปอันนี้ก่อน
วันนั้นอุตส่าห์ตั้งใจพูดกับมัน
เดี๋ยวผมไปหาคุณรอก่อนผมมาหาละ
เหมือนเดิมไม่รู้พูดทำไมถึงก็ไม่ว่าวันนั้นก็อุตส่าห์
ตามบล็อกไม้ไปเถอะ
คุยให้มันเข้าใจเรื่องอะ
นี่ไงเนี่ยได้เนี่ยมาตรงนี้เนี่ย
แล้วก็ กลายเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้งงไม่ใช่
เฮ้ยข้างหน้ามียามหนุ่มชั้นในเป่าหัว
เฮ้ยฟ้าผ่ามันไม่ใช่ใน
โทรไป
เป่า
มันไม่ใช่ใน
โทรศัพท์ทิ้งแล้วมันก็มีอะไรมันก็โทรมาหาอีเนี่ยอะไรอีก็ไปบอก
เวลามันใช้มัน
นั่นดิ
ไปเร็ว
แล้ว เออก็นั่นดิ แล้วมันจะทำธุรกิจอะไรวะไม่เข้าใจ
ไปทางไหนต่อทางนี้ไป
นั่นอยู่แล้ว
อุ้ย มันต้องลงว่ะหนุ่ม
อยู่แล้ว
มันต้องลงอ่ะ
เข้าใจป่าวว่ามันไม่ได้แล้วมันก็ไม่ได้บอกว่าให้เรา
ข้างหลังปิด
ไปรับรู้เรื่องอะไรของมันเลยนะ
ข้างหน้าเปิดไปข้างหน้า
ไอ้ที่ว่าไอ้เข้าแบงก์อ่ะมันจะจัดการเองหมดอะไรเข้าใจไหม
มีบล็อกไม้ขึ้น
สรุปแล้วอ่ะ
ไป
ตามไม้ไป
สรุปจับใจความได้อย่างนั้นอ่ะไอ้ที่เถียงทะเลาะกันวันนั้นอ่ะ
เฮ้ยเราไม่ได้ลงปลั๊กอินกันไฟนี่ทำไมมันบินได้
ไม่ได้ ก็ไม่ได้ไง เออ
เฮ้ย
ก็พอวันนั้นฉัน
ไม่ใช่ผม
นี่มัน อุ้ยแม่งตีแรงตีแรง
อุ้ยแม่งตีอุ้ย
ตายแล้วตอนนี้ไม่รับโทรศัพท์แล้วว่า
กูจะตายเลย
มันเจ็บเฮ้ย มันเจ็บเฮ้ยมันเจ็บเฮ้ยตีมันตีมันโตมัน
เอาบ้านไปเข้าให้
อุ้ยแต่ได้ของดีว่ะหนุ่ม
ไม่ซื้อด้วย
เออ เดี๋ยว
เฮ้ยกินยาฟื้นฟูแป๊บนึงเดี๋ยวมา อ้าวตายซอมบี้พิกอ้าว
มัน
กูไปเกิดที่ไหนเนี่ย
ก็มันเขียน
TP ได้ป่ะแมปเนี่ย
เป็นไอ้ ใส่กระดาษใส่กระดาษนะแล้วก็ไม่ได้เขียนก็พิมพ์เป็น
อย่าทีพีเลย
เดี๋ยวมันไม่หนุกอะเหรอ
ข้อๆมานะแล้วก็ส่งมาให้อีแล้วให้อีมา
แม่งตีอย่างแรงอะ
ว่ามันจะทำอะไร
ตีแรงอะไรจังวะ
ให้อะไรเงี้ยแต่ว่าเข้าใจป่าว่า
มันเหมือน Nether มากกว่าที่เราไป Nether ธรรมดา
แล้ว ฉันจะไปทำอะไรได้ถ้ามันไม่ทำ ก็ คุยก็ไม่คุย
เฮ้ยมีบอสว่ะ
ฮะ
คุยก็ไม่ได้อีก
มีบอสว่ะ
ไหนอะ
เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยอะไร
เห็น Herobrine อยู่ข้างในด้วย
ไม่หลบดิ นั่นไง กดเลยหนุ่มกดเลย start
Start event
event อีเวนต์เลย
กิจกรรมเฮ้ยคีย์หนึ่งคีย์สอง
มันเอาสับอีกแล้ว
My already กูว่าไม่ใช่อีเวนต์แล้วแหละ
มันเป็นกิจกรรมเว้ย
Hello human in the มันแหลกอะแป๊บหนึ่ง
ใช่ข้างในนี่แหลกมาก
กระตุก
What are you talking about? Just calm down and fake me.
ก็ นี่แหละก็ฉันทำไปแล้วไงฉันโทรไปคุยกับแม่
I are already คือใครครับมันใครมันบินอุ้ยมาแล้ว
ก็ ช่วงอีกหลายวันเนี่ย
มันบินได้ด้วยอ่ะ
โทรมาบอกเอง
มันบินหรือมันกระโดดวะ
ห้าม
ไม่รู้ไม่เราไม่
มันจะไปกระโดดไปมาหาพี่อะ
ได้บอกระบุอะไรทั้งสิ้นแค่เป็นข้อ
กระโดดไปมาหาพี่
ได้อุ้ยของ
เดี๋ยวฉันเดี๋ยว
อุ้ยหนุ่ม
อ๋อ
ผมได้
อ๋อไม่
มรกตมาหนุ่ม
เดือนตุลาเออเขาจะให้เครดิตน่ะเครดิตก็คือไอ้ที่มันไปเปิดเพิ่มมั้ง
เอาใส่เลย
ที่กู้เพิ่มนะเพราะว่า ถ้ากู้ปกติบ้านมันได้แล้วได้ยอดเพิ่มมาอยู่แล้วแต่จะเอา
อุ้ยนั่น ตัวเล็กอีกไอสัตว์
น่าจะอย่างนั้นนะเพราะว่า
แม่งขี่หัวกันด้วย
เขา
ไอ้หนุ่มจัดการตัวเล็กหน่อยดิเฮ้ย
จะมาคุยอยู่แล้วเขาบอก
โอเคตัวเล็กตายแล้วลุมเลยลุมใหญ่เลย อ้าวทำไมหนุ่มตายง่ายวะ
โอ้ยก็เออ ฉันจะไปรู้เขามันไม่คุย
หนุ่มเอาไปหนุ่มเอาไปอุ้ยแม่งยังมี
บ้าน ยังไม่รู้เรื่องเลย
หนุ่มเอาไปหนุ่มเอาไปเอา อ๋อแล้วทีนี้ก็จะเป็นที่สามนั่น โอ้แม่งขี่โอ้โหทำไมแม่งมาอย่างเงี้ย แม่งขี่กันอะ เราต้องจัดการตัวไหนก่อนวะ โอเคเรียบร้อยตัวไอตัวนั้นตายละ เหลือเอ้ยเอาเข้ามุมเลยเอาเข้ามุมเลยเอาเข้ามุมเลย เข้ามุมง่ายอะไรอย่างเงี้ยเอาเข้ามุมเงี้ย <laughs> ง่ายเลย
ก็ไม่รู้ไง
เย็ด
เออ ไม่ใช่เรื่องของเราด้วยแล้วไม่ได้อะไรกับมันเลย
ไปโยนไปประตูเปิด
แล้วเสียก็เสียบ้านนะบ้านก็คืนบ้านอะไรอย่างเงี้ยดูมันดิแต่มันคิดว่า
อ้าว อ้าว Calm down and fake me มันจะโต้ตอบอะไรเอ้ยเปิดแล้วนี่ไง
มันคิด
โอ้โห อะไรอ่ะกด teleport teleport it shop อู้
เออแล้วที่มันพูดก็คือมันไม่ได้มันว่ามันอะเป็นคนรู้
อ้าว โอ้โหเฮ้ยมันเจอกับมันอีกแล้วอ่ะ
ไหนวะมันไม่ได้นึกในส่วนของเราเลยนะว่าที่เรา
มึงลงไปเลยนะ มึงไปฆ่าตัวตายเลยนะเฮ้ยหนุ่มมันจะฆ่าตัวตายหนุ่มข้างหลัง
มันต่างหากเลย งงตาย
หนุ่มข้างหลังเฮ้ย ตายแล้ว
เดี๋ยวบอกอีไปอีกที
ไปทางไหนอะหนุ่มเฮ้ยโอ้โหดาบ
บอก
เฮ้ยหนุ่มข้างหลัง
อีก็บอกเออแม่อีก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเนี่ย
ลงไป
<laughs> อีบอกอีก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยเนี่ยแม่
มาทำไม มาทำไม
ทำไม ไม่คุยกับแม่เองไปเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เด็กมันจะไปรู้เรื่องอะไรด้วยใช่ปะ
มันจะไปทางไหนอะ
มันโตแล้ว
ไอ้หนุ่มเงียบทำไม
มันโตแล้วอ่ะมันก็เข้าใจอยู่ว่าน้าเป็นยังไงแม่เป็นยังไงอะไรเงี้ยเออมันได้แยกแยะออก
ไอ้หนุ่ม โอ้ อ้าวมันห้ามไปด้วยตรงเนี้ย
มันโตแล้วเราจะไป
มันบล็อกล่องหนอะ
ยิบยิบอะไรอย่างงี้มันก็ไม่หรอกมันก็ มันหมดนั่นแหละ เพราะว่ามันก็รู้หมดอะไรอย่างเงี้ยว่าเอออ้าว
ไอ้หนุ่มอย่างเงียบดิเฮ้ยหนุ่ม
อยู่ดีๆมาที่บ้านเออน้าเอจะทำอะไรบ้านก็เพื่ออะไร แม่ไปทำอะไร
ไหม ย่องยนต์การพอเดอร์เข้าไปในไอเนี่ย
gunpowder เหรอ
ปิ้ว ยิง
โยนเข้าไปโยน โยนแล้วไงต่อวะหนุ่ม โยนพอโยนแล้วกดใช่ไหม
อืม อืม
โยน จะมาทำไมนักหนาวะรำคาญ ก็คือว่าเราจะต้องยิงสู้กับฝ่ายมันใช่ไหม
เออเออ
มันจะตีกูทำไมวะ
เออ
มึงตามกูมานี่เลยเดี๋ยวกูพามึงไป สู้กับ เออชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เออมาเอ้ยมันลงมาแล้วเว้ยเย่ เย่
อืม
แล้วไงต่อวะหนุ่มการ powder ผมมีเยอะแยะเลยโยน ก็โยนแล้วก็กดปิด
ก็บอกกับแหม่มไปอย่างนั้น แล้วฉันก็คุยกับแหม่มก่อนอันดับแรกอ่ะ
เอื้อตาย การ powder โยน โยนแล้วกด ก็คือว่าเราจะต้องยิงสู้กับฝ่ายมันนะหนุ่ม
อืม
ฮะหนุ่ม อุ้ย
เออ อ่ะไม่ใช่คือไม่หนังสือเดี๋ยวก่อนไอ้หนังสือใบมอบอำนาจนี่คือเรามอบให้เขาเอาบ้านไปทำได้เพียงเดียวคือเออ
เฮ้ยอะไรอะเลดี้ไฟ อ้าว
เออ
มันปิดมันปิดแล้วมันห้ามโยนแล้วหนุ่ม ยังไงต่อ You need to check up is gunpowder how up อ๋อนี่ การพิวอุ้ยโอ้โห
เออ
เรียบร้อยครับ
ใช่ใช่
เสร็จแล้วแล้วไงต่อ ไอ้หนุ่ม
ฮะ
แล้วไงต่อเนี่ย
ไม่รู้
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยประตูเปิดแล้วมั้งฝั่งนั้นอะเราเข้าได้ยัง
เออ
เฮ้ยนั่นไงเปิดแล้ว
เอาประตูฝั่งนู้นเหรอไม่รู้
เออ เออ
โอ้โห ปรบมือครับ
เออ
เฮ้ยโกไปที่ไหนไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยปรบมือ
เขียนมาเขียนไปเอง
อ้าว
ไป
ก็ไม่เขียนไม่ถูกกลัวผิดกลัวเขียน
อ้าว
อ้าว
ไปผิดอะไรเงี้ย
มาที่เก่า
ก็เลยว่าให้ไปถามมาให้มันถูกต้องอะไรเงี้ยแล้วก็
ก็คือว่าเราเล่น quest เสร็จแล้วอุ้ย
เขียนมาเลยนะว่าที่ถูกต้องเป็นไงแล้วก็
เฮ้ยขอเกาะ
ถ่ายส่งมาแล้วจะลอก
อ้าวเหรอ
คุณมีชุดแล้วอ่ะ
เออก็บอกว่าแล้วเออแล้วเราก็จะลอกตามนั้นไปเลยก็บอกงี้
ผมไม่มีชุดอะผมไม่มี
กราบ
เออก็บอกมันไปอย่างนี้เราไม่ได้คุยกับแหม่มนะบอกค่าเดี๋ยวแหม่มจะไปบอกกับเออีกทีนึงอ่ะ
อ่ะหนุ่มมาเอาดาบไปหนุ่ม
ก็ แล้วมันก็ เออ อืม
ที่ช็อปดีไหม
และไอ้แบบ ไอ้หนังสือที่มันเขียนมาให้อะนะว่า มันอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือแบบ
ขึ้นไปครับขึ้นเรา
โซกูมันเยอะ
มันก็แบบมันก็แค่เป็นหนังสือเลื่อนลอยอะไรเงี้ยนะคือแบบมันจะไม่ทำก็ได้ก็เหมือนกันอ่ะมันก็แค่เป็นตัวหนังสืออะมันไม่ได้มีแบบอะไรเงี้ย
จะขึ้นไปสู่สวรรค์ครับ
ฉันก็ไม่ได้ไปซีเรียสอยากได้
เฮ้ย เยอะไปเปล่า
ไม่ได้ว่าจะอยากได้อะไรกลับกลายเป็นว่าอยากได้อืม
อุ้ย
หนุ่มได้หนุ่มได้อะไรถ้า
นะ เสี่ยงบ้านไปเข้าตั้งไม่รู้กี่ล้านกี่อะไร
หนุ่มกดแล้ว ฮะหนุ่ม
อยู่ดีแล้วแถมไม่รู้ด้วยว่ามันทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเอาเงินไปทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเออ
หนุ่มได้อะไรถ้าหนุ่มกดแล้ว ได้อันเนี้ยเหรอ เยส
แต่มันก็แบบประมาณเธอไม่เสียอะไรเลยฉันมีที่อะไรแต่ก็คือมันก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้เราเข้าใจปะ
ร้านเนี้ย
คือมันก็ยังไม่ได้มาเขียนว่า ฉันทำสัญญาว่าฉันจะให้ที่ตรงนี้นะทดแทนค่าบ้านอะไรเงี้ย
ดาบ
275 500
โต72 เองอะ
แล้วมันจะดีตรงไหน
โซนี้ถ้าโซหมดนี้เราก็
มีแต่ที่ เราจะไปเอาบ้านที่ไหนไปอยู่
ผมไม่เอาอ่ะผมไม่ซื้อหรอก
อะไรเงี้ย
เปลือง
แล้วเธอก็ไม่อะไรมันก็เขียนอะไรลดอัตราการเสี่ยงโดยที่เธอไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลยอะไรที่มันเขียนมาด้วยนะอะไรเงี้ยแล้ว
กระตุกอะ
ก็จะ เออมันเหมือนกับ
โฟส
ฮะ
สรุปแล้วเหมือนกับแบบจนกว่า
กระตุกอะ
มันจะส่งค่าบ้าน
กระตุกก็ถูกแล้วถ้าเรามาที่นี่มันจะกระตุกไปหนุ่ม
ก็เป็นอันว่า
ไม่
กลับ
จะต้องให้เงินฉันอะไรประมาณ
แล้วทำไมเอ้า อ๋อเฮ้ยระบบนี้ก็ทำดีคุณแลก NPC อีกตัวอยู่ผมก็กดแลกไม่ได้
ที่ว่ามันต้องให้ฉัน ที่ว่ามันจะให้
ก็ใช่ไงถ้ามีคนหนึ่งแลกอยู่อ่ะอีกคนหนึ่งจะกดแลกไม่ได้เว้ย
มันก็ไม่ได้เอื้อนเอ่ยถึงมันก็เอื้อนเอ่ยถึงแต่จะเอาโฉนดอย่างเดียวตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้ไปพูดถึงอันนั้นอีก
ทำแม่งดีนะมึง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แต่ตอนแรกอะ
เฮ้ยแลกยาดีกว่ายามันช่วยได้เยอะอยู่
ไปไปไป เนี่ยแต่ตอนนี้ผมแลกยามา1 2 3 4 4อันเนี่ย ยากระจายฟื้นฟูด้วย
ผ มแลกยามาสองเท่านั้นแหละไม่อยากเอามาเยอะ
ผม
เฮ้ยนี่เราถึง
เอา
quest กี่แล้วเนี่ย
นั่นเด็ด่วน ถึง quest 7 แล้ว 7แล้ว
quest ที่ 7 ต่อไปก็ต้องไปที่ quest ที่8
ใช่
ก็บอกอีฟว่าเขาก็ยุ่งเรื่องของเขาอะไรเงี้ย
มีทั้งหมด 12 quest quest ที่ 8
เราก็ไม่ใช่จะมีเวลา
quest ที่ 8เป็นไงบ้าง
Warlock
ว่างอะไรกับเรื่อง ของเขาอะไรเงี้ย
Enter the tower
เขาก็มี
ต้องไปที่ Warlock
เจอปัญหาอะไรที่นู่นที่ร้าน
กูไม่รู้อ่ะไม่รู้ map ไปละ
Warlock Tower เอ้าเฮ้ย
มันก็คงนึกว่า
เย่มาแล้วหนุ่มอยู่ไหนวะหนุ่มอยู่นู่น
นั่นแหละมันก็คงจะนึกว่าเรา
เฮ้ยแม่งเข้าได้แล้ว
สบายแอร์มั้งอะไรเงี้ยมีมันเดือดร้อนอะไร
เฮ้ยเสียวอ่ะ
อุ้ย
อย่างงี้มั้ง
แม่งต้องให้ลงว่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ย เออ
มันให้เราลงไปตรงนี้เลย
แล้วมันก็บอก
ไม่รู้อะ
มันใช่ทางที่ถูกต้องไหม
เหมือนเดิม
แต่มันให้เรามาตรง
อ้าว สงสัยต้องลงแล้วว่ะหนุ่มไป
ไม่มี
เอื้อลาวา
กราบ
อืม
พอดีกูไม่ได้ลงอ่ะ
อ่าอ่า
ถ้างั้นขอทีพีหน่อยแล้วกัน
เออ เออ
กระตุกว่ะพอตายแล้วเกิดใหม่กระตุกมาก เฮ้ยหนุ่มทางนี้ไงหนุ่มนี่
เฮ้ย <laughs>
ทางใหม่โอ้โหเราก็โง่ตั้งนาน
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันสว่าง
ไม่ใช่ผม
เออเออ
ไม่ผมอยากรู้ว่าทำไมมันมาได้ยังไงตรงเนี้ย แมปเขาทำดีดีเนาะ
อืมทีนี้
สุดยอดมาก
ไม่เธอเข้าใจไหมว่า
คือเขาใช้ WorldEdit แทนไงอุ้ยเออ
เออ
ทำไป
อะไรอ่ะทำกูตาบอดอุ้ย
ไม่รู้แล้ว แล้ว
อุ้ย
ตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ดี
อ้า เอาอยู่ในคุก
อ้าวอยู่ในคุกทำไมอ่ะ
มึงใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่แหละ เดี๋ยว
มันก็ไม่ได้ดี
อะไรอ่ะ Assassinsgamer Lead me out
โฟร์
เออ
เขาบอกว่าให้ผมหาทางออกจากตรงนี้เหรอ
เออ
เออ
คือคุณบอกว่าพาฉันออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้
ไม่ถึงทำอะไรไปมันก็ไม่ใช่
แล้วหนุ่มแล้ว
เฮ้ย
ที่ฉันทำไงอะไรเงี้ย
อีนั่นยังไม่ตาย
อ้าว
เป็นเรื่องเลวร้าย
เอ้ยมึงเอามาตะวะเนี่ย
แล้ว
แล้วหนุ่มแล้วตอนนี้นี่หนุ่มติดคุกป่ะตอนเนี้ย
โฟร์ขอธนูหนึ่งดอกดิ
ฉันก็ ฉันก็
แล้วตอนนี้หนุ่ม
อ้าวไอสัตว์กูหายตัว
แล้วตอนนี้นี่หนุ่มติดคุกไหมตอนเนี้ย ฮะ ตอนนี้หนุ่มติดคุกไหมตอนเนี้ย
ติด
อ้าว แล้วหนุ่มอยู่ไหนอะ
อยู่หน้ามึงอ่ะ
เนี่ยเหรอ แล้วหนุ่มอุ้ยเฮ้ยเราหลุดแล้วเราหลุดแล้ว
โฟร์เห็นผมยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โฟร์ขอนั้นหน่อย
ก็พยายาม
ขออะไร
ไอ้นั่นมันปล่อยเราไอ้ที่เราไปฆ่ามันอ่ะอุ๊ยแม่งวิ่งเร็ว
แล้วเธอก็ต้องเป็นหนี้ด้วยเธอเข้าใจป่ะ มันก็ต้องเป็นหนี้กันสามคน
อ๋อไอ
ขอธนูขอเอ้ยได้ธนูมาแล้ว
คือไม่ใช่มันเป็นหนี้คนเดียวนะ
คนใส่ชุดสีเหลืองเหรอ
เข้าใจไหมตอนเนี้ย
ไอ้ชุดทองทองเมื่อกี้มันยิงพูมาปล่อยเรา
อ้าวถูกว่าล่ะก็บ้านก็เราสามคนเรายินยอมให้มันเอาเข้าเราก็
อุ้ยกลายเป็น Wither
เฮ้ย
ต้องเป็นหนี้ด้วย
เวละ
อุ้ยเชี่ยแม่งแปลงตัวหนีออกหนีออกหนีออก
เธอเข้าใจไหม
กลายเป็น Wither สามหัว
อ้าว
เฮ้ยต้องใช้ธนูยิงว่ะ
เธอลองไปถามใครดูก็ได้
ไม่กูแม่นกูแม่นนะกูเรียนกูเซียนกูเซียนกูเซียนเหมือนเรียนมา กูเซียนเหมือนเรียนมากูเซียนเหมือนเรียนมา
มึงเก่งไอ้สัส
นี่แหละมันอนุญาต
อย่า
เก่ง
ไปกู้
อย่า
เหรอ
ธนาคารนะ
เก่ง
อย่าอย่า
แต่ว่า
เล็งเล็งเอาแม่นแม่นแม่น ไม่โดนสักดอกเลย
อุ้ยติดอะไรเนี่ยโฟร์เทียบไม่ได้
มึงติดอะไรหนุ่มไอ้หนุ่มมึงไม่ได้ติดอะไรนี่
ได้ด้วย
เป็นหนี้เขานะสามคนนะ
เอาเฮ้ยหลุดแล้ว
ไอ้หนุ่มมันเหลือเลือดนิดเดียวหนุ่ม
สามคน มีชื่อแล้วเราเซ็นยินยอมให้มันทำก็แปลว่าเราต้องยินยอมรับผล
ตั้งครึ่งหลอดเนี่ย
ทุกอย่างเหมือนกันเข้าไป
ไอ้หนุ่มมายืนไอ้หนุ่มมายืนใกล้กันเร็ว
ยิงจังหวะมันจะลงมาบวกกับเราข้างล่าง
ไอ้หนุ่มมายืนใกล้กันเร็วเดี๋ยว
เฮ้ยมันลงมาบวกแล้วมันลงมาบวกแล้ว
ฉันบอกเธอฉันบอกมันแล้วบอกว่า
ไล่ตีครับไล่ทุบทุบทุบฟาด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  ลวง
เธออยู่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
อย่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมายืนใกล้กันหนุ่มเร็วมายืนใกล้กันก่อน
ฉันก็อ้าปากบอก มันก็แบบด่ากระจาย
มานี่มายืนใกล้กัน
แบบ Wither Star มันให้โยนลงไป
ก่อน 20 เต็มทุกคนครับตอนนี้
เข้าใจไหมเนี่ยเป็นเราเป็นหนี้นะเอาเธอลองไปถามแฟนเธอดูก็ได้ว่า
ไปไหนดีหนุ่มไปไหนดี
เราบ้านกู้ธนาคาร อ๋อ
เอาดาวไปทำอะไรดีเนี่ย
ถามเพื่อนเธอที่เมืองไทยก็ได้
มันให้ใส่ copper เดี๋ยว มาหาผมดิ
อะไรนะ ไม่ดีอ่ะมึงปรับไมค์ก่อนดิปรับไมค์ก่อน
TP มาหาผม
ใช่ไปถามเออ
เนี่ยไม่ค่อยดีอ่ะ
ฮัลโหล
อ่า
ได้ยินนิดหน่อย
อ่า
ฮัลโหล
เออดีละดีละ
เออเอาไหนมึงลอง TP มาดิ
อ่า
กู
อ่า
นี่กูหายตัวหนุ่มนี่ผมหายตัวอยู่
TP มาหาผมอ่ะ เออผมหาคุณไม่เจอ
อ๋ออันนั้นไม่รู้เธอลองไปถามเพื่อนเธอดูดิฉันไม่รู้
เนี่ยผมอยู่ข้างหน้าคุณอ่ะ เนี่ยผมอยู่ข้างหน้าคุณ
ไหนวะ
เธอลอง
เนี่ยผมอยู่ข้างหน้าคุณ
มึงมีตัวตนไหมเนี่ย
เอ้ยโอ้โหคุณยิงโดมด้วย T P C
เออ เอออันนั้นไม่รู้เราไปเธอไปหารายละเอียดถามเพื่อนเธอดูดิ
A เห็นยัง
เธอลองไปถามเพื่อนดูดิ
TP มาอีก
ไม่ต้องแล้วแหละผมว่าแมปมันคงทำมาอย่างเงี้ย
เพื่อนที่เมืองไทย เพื่อนที่เมืองไทยอะดูซิว่าถ้ามันเหตุการณ์มันเป็นเงี้ยมันหมายความว่ายังไง เราเป็นหนี้เท่าไหร่
แบบให้คนไม่รู้ตัวว่าอีกคนหายไป
เรา ต้องรับผิดชอบหนี้เท่าไหร่ไอ้เป็นหนี้อยู่แล้วแต่
ใช่
อุ้ย
เท่าไหร่
กองเย็ดเย็ดเย็ด
เฮ้ยขออันนึงดิโอ้โหไม่แบ่งกันเลยอ่ะ
ไม่รู้
อ่ะก็ได้
แบ่งอันนี้ที่ได้ดีมาก
ไม่อยากคุยแล้วอ่ะเบื่อหรือว่าถึงหูมันอ่ะ
แล้วยาหนุ่มแล้วหนุ่มไม่เอายาอยู่ยาเนี่ย
เบื่อแค่นี้
หนุ่มบ้าไปทางนี้หนุ่มไปทางนี้เร็วหนุ่มไปทางนี้เร็ว
ไหนอะ
ในทางนี้ไง
ผมมองไม่เห็นคุณอะ
อุ้ยโอ้โหข้างล่าง
ผมเดี๋ยวคุณรอผมก่อนเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่เคป่ะ
ลองดูลอง
อ้าวผมก็ไม่เห็นคุณเห็นละ โซก็ยังอยู่เหมือนเดิมเยี่ยม
ไอ้หนุ่มทางนี้หนุ่มทางนี้หนุ่มทางนี้ทางนี้ทางนี้ มึงอย่าคิดสั้นหนุ่มอย่าคิดสั้น
แต่ชื่อมันก็เท่ดีนะชื่อของมันเนี่ยเนาะ
ใช่
ตั้งมาเฮ้ย ทางขาด
โอ้
อุ้ย กำ
ก็นั่นดิ ก็ดูสิมันคิดไหมล่ะคิดว่าเราไม่ดี
ตัวเราอะดักเกียน
ด่าซะด้วย
ตามมาเร็ว
อย่างน้อยก็มีทนไฟจาก
ก็มึนไปแล้วไง
จาก เฮ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายเอื้อ
โอ้ ย
โอ้โห
ก็มึนไปนานแล้วแต่ว่าเรื่องของเรื่องอะไอเออะมัน
เซอร์ไพรส์เลย
มาทวงถามทางอีฟอะไรเงี้ยอีฟก็บอกแม่นะเอ
สิ่งที่มึงเคยทำกับมันมันก็ทำกับพวกกู
แบบว่าตกลงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของเรื่องอะฉันก็เลยถึงได้โทรไปหามันมันก็ไม่รับแล้วเธอก็ไปคุยกับไอ้แหม่มแทน
เฮ้ยสเกล มันจะผลักกูตกลงไปอีกแล้ว
แล้วมันโทรไปแล้ว
แต่ตอนนี้อย่าหวังจากกู
มันก็ ไอ้แหม่มก็โทรคุยกับอีกอะ
วิวิวิแม่งตีแรงกว่ากู
เออเออเออ
ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ย regen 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 regen
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เออ
มันทำอะไรกูไว้เมื่อกี้ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
มันลงไปแล้ว
โหแม่งเสียวไว้ตรงเนี้ย เสียวแม่งเซอร์ไพรส์
อยู่เหรอพี่อัน
มาลงมาครับ
นี่กูลงมาก่อนมึงเลยนะมึงกลัวอะไรเนี่ยโบ๊ท
เอ้าโหกูตายยัง
เฮ้ย strength สอง strength สองนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเก็บ
เพื่ออ้า เดี๋ยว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 ย่าผักมาหากู วีโฟร์
มึงลงลาวาไปตายไปเนี่ย
มีทางที่แบบ
ไปหนุ่มกระโดดไปหนุ่มกระโดดไป
โอ้โหกว่ามันจะตายดูดิ
เฮ้ยมึงตายยัง ตายยังตายยัง ตายยัง อ๋อไอผมลืมไปว่าไอพวกนี้อ้าวนี่เราอยู่ในนรกเหรอหนุ่ม
ว่าไม่ไม่ไม่นรกที่อะไรมีฟ้าผ่า
อ๋อก็คือ
แล้วมีคืนเดือนหงายด้วย
ว่า ก็คือว่ามันสร้าง
เอื้อ
map ให้อุ๊ยกระตุกว่ะ ก็คือว่ามันสร้าง map ให้เป็น map นรกอะ วะ
อ่ะฮะให้เหมือนแบบนรก
แล้วกูจะไปเปิดนรกทำไม
เฮ้ยทำไมกูตบไม่ได้
มันลงมาแล้วหนุ่มมันลงมาแล้วหนุ่มเฮ้ยหนุ่มไป shop ก่อนมาหนุ่มไป
โอ้ยกินยาฟื้นเลือดต่อเนื่องดีกว่าไม่ไหววะ
shop ปะ หนุ่มไป shop ไหมหนุ่ม ชิบหายแล้วหนุ่ม มันมาเรื่อยๆอ่ะไอ้พวกเนี้ย
ไปช็อปดิ โพสไปดิไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องห่วงผม
มี เพื่อนรู้เรื่องกฎหมายเรื่องอะไรเป็นทนายความเป็นทนายรู้จักไหม
อ๋อ มาแล้ว ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
อยาก มีเพื่อนเป็นทนายเป็นอะไรเกี่ยวกับกฎหมายอะไรรู้จักใครไหม
ธนู
ฮะ
ใช้ทำอะไรไม่ได้เลย เอ้ย
ถึงแม้มัน map อันนี้ย้ำนะครับมันเป็น map ของ 1.6.2 แต่ 1.5.2 ก็ใช้ได้
ห้าไอสัตว์ อ๋อพูดอย่างนี้นี่เอง
มีไหมมีเพื่อนเป็นทนายเป็น
อ่ะลงเอ้ยเดี๋ยวลงผิดทาง
ถามไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ถามเพื่อนให้
โอเคลงทางนี้ ตอนนี้ผมมีโซอยู่466เยสอย่างเยอะ
ผมโซ่หมดเพราะว่าผมไปซื้อรองเท้า
ใกล้พังยังรองเท้าหนุ่ม
ยังอ่ะไม่ลดเลยสักนิด
ทำไมไม่ลดวะ อุ๊ยกระตุก
มัน ลดเห็นแค่หลอดสีเขียวแล้วมันก็ไม่ลดอีกเลย แต่มันเขียนว่ามันเป็นคำว่าสวรรค์ไม่ใช่เหรอไอเอนั่นอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมหนุ่มมันตายยากจังวะไอเนี่ย
ทำอะไรเพื่อนกู
คือต้องการยามากตอนนี้ ไปขึ้นไป
กูไม่ได้ยาเลยนะโฟร์
ขึ้นไปขึ้นไป อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก คนเปิดเซิร์ฟกระตุกเอง สองครับ snipe สองเล็งยิงอ้าวยิงว่าว ยิงหัว headshot ไปตรงเรื่อยๆเรื่อยๆเอ้ยเอ้ยใช่ตกกระโดด สะพาย
หมูเหรอหมูเหรอไอสัตว์หมูเหรอ
สะพาย หมูเห็นผี
อุ้ยใครยิงใครยิงโอ้จะตายแล้วจะตายแล้วจะตาย
โอ้ใครเขายิงวะแม่ง
สแตรงสอง
แล้วไม่ยิงเป็นลูกไฟด้วยนะ
สแตรงสองสแตรงสองครับ
โอ้ ไม่ยิงเป็นลูกไฟอุ้ย ทนไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ
นี่เราอ่านมากี่ทีละ
เป็นชั่วโมงละมั้ง
ค่อยทำ part ค่อยทำ part เนาะ
พาร์ทไม่ใช่ปาร์ค
เออ part เนาะ
โอ้ย
ค่อยมาตัดเป็น
โอ้แม่
part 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 ไปเนาะเพราะถ้าอัพเลยบางคนมันจะดูไม่ได้ในโทรศัพท์
ใช่ ใช่ ปัญหาคือขี้เกียจอัพด้วยแหละเดี๋ยวพวกเดี๋ยวจะทำเป็น HD ด้วยไง
อ่ะฮะ
ผมชอบทำ HD ให้คนเอ้ยอุ้ย
แต่เราไม่ค่อยใส่เอฟเฟกต์เลยอะ
เฮ้ย ใช่ผมไม่ค่อยใส่ไม่มีเวลาใส่ครับ มันลืมจริงไหม เฮ้ย
ใส่ก็เฉพาะตอน fail วู้ฮู้อ้าวกำเฮ้ย
ใช่ อะไร
นั่นมันเทพเจ้าหรือเปล่า
starting boss นั่นบอสมาแล้ว
นั่นมันเทพเจ้าหรือเปล่าหรือว่าผมเข้าใจผิด
คนไหนวะ
นั่นแหละเทพเจ้าอะ
เทพเจ้าหนุ่มเทพเจ้าทอเลยแหละ
เฮ้ยมีที่ที่เรายิงด้วยแจ๊ะ
แจ๊ะเลย
เฮ้ยมีพลังของอาร์มด้วยพลังอาร์มพลังอาร์ม
ทำไมกูยิงไม่โดนวะหนุ่ม
กูยิงโดนว่ะ
เออยิงโดนละ
มึงไม่แม่นล่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 โอ้โหพอมึงยิง
เฮ้ยพระเจ้าอย่าพึ่ง
พอมึง
พระเจ้า
อย่าเพิ่งพิโรธครับ อุ้ยไอ้ไหนมันยิงวะอ๋อ
ออกไปดิเฮ้ย ทำไมกูยิงไม่โดนวะ โอ้ใคร
อ่ะเดี๋ยวกูยิงให้โดนเลยดู
นั่นไงปีศาจไฟ รู้แล้ว
โดนละ
โอ้อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
อุ้ยอุ้ยปีศาจไฟปีศาจไฟ
เออเออ
ยิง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 
เออ เออเออตาย อ้วเออโลลาวาตาย
โอ้ย มันจะยิงเฮ้ยข้างหลังครับ
โคตรเอื้อ
ยิงอาร์มต่อยิงอาร์มต่อ
พระเจ้าพระเจ้าผมขอร้องเลยพระเจ้า
อ้า พระเจ้าโดนยิง
ทำไม ยิงอาร์มยิงอาร์มยิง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 ไปแล้วได้อะไรยิงไฟไปได้
อ้า มันจะลดพลังเห็นไหมล่ะตรงช่องแชทอะอาร์มข้างซ้ายข้างขวา
จะ อ๋อจะลดพลังของพระเจ้าเหรอ
อ่ะฮะ อุ้ยมันมาอย่างนี้เราก็บวกสิครับพี่
กูยิงอย่างเดียวไม่สนเอื้อ ไอตอนนี้เนี่ยต้องใช้โซเยอะนิดหน่อยเนี่ยในการ
ตอนนี้ เก็บพวกมันให้เยอะก่อนเพื่อโซ่ของเรา แต่พลังมึงอะโฟสจะหมดแล้วอะ
ไม่คิดอะไรมากเว้ย
เยี่ยมโดนแล้ว
อุ้ย อุ้ยจะตายแล้วจะตายอีกนิดเดียวนิดเดียวนั่น
กูจะตาย
นิดตายเลย ตอนนี้โซผมลดไปเยอะมากครับ
เฮ้ยทำไมเหมือนทางนู้นมันยังไฟยังไม่ติ๊กวะตรงเนี้ย ไฟมันติ๊กแล้วอะเพราะอะไรวะเฮ้ย ยิงยิง ยิง
เอาเลือดเริ่มหมดแล้ว
ยิง อุ้ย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 อ้า
อุ้ย <laughs> เจอปืนหนุ่ม
What the fuck
อ๋อมันมีระเบิดอยู่ข้างในเว้ย
Help me help me help me help me
เอานี่ มึงยังไม่ตายอีก
เออ เอื้อ
เออเออ เออเออเออ
มึงทำอะไรกูไว้
ตกนรกเลย
พระเจ้าครับทำอะไรกับผมครับ
เฮ้ยระวังมันจะระเบิดเดียว 5 4 3 2 1เออ
โดนมูฟห้ามขยับ อ้ว
เออเออเออ
เอ้าเฮ้ยต้นมูฟแล้วทำไมเออ
เออ
หน้าพระเจ้าดับ
ให้เรายิงไปที่หน้าพระเจ้า
อ๋อผมรู้ไอ้ไฟนี้ละมันคืออะไร
มันคืออะไร
ไอ้ไฟพวกนี้ ถ้าไฟ สมมติไฟตรงนี้มันติดเนาะ
พระเจ้ามันจะยิงระเบิด
แปลว่าพระเจ้ามันจะยิงลูกบอลไฟมาหาเรา
นั่น
อุ๊ย อุ๊ยมันเห็น อึ๊บ อึ๊บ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 
ไอ้หนุ่มไปไหนวะ
อึ๊บ อึ๊บ
ยายเคไปได้ไงอ่ะ มีอะไรไหม
ผมขอเกาะ
เฮ้ยหนุ่มโอ้โหทางนู้น
มันไม่มีอะไรเลยต้องมาทางนี้ มียาฟุตเลือดทันทีด้วย
เอ้ยเกือบแล้วเอื้อหนุ่มช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยหนุ่มฟื้นหน่อยฟื้นหน่อย
เฮ้ยมียาฟุตเลือดทันทียาฟุตเลือดทันทียาฟุตเลือดทันที
ฟื้นฟื้นหน่อย ฟื้นหน่อย ฟื้นไหนไหนไหนเออ
แล้วมันก็จะติดไฟต่อ
หมดยัง แอะแอะ